ตาตึกเสือ้อโอ้ยมันงามแท้ๆแต่คอยเป็นหลักอีเม่มาอนะมันตีแหละพี่น้องโอ้พอได้สิหูเนาะเดือยกวมที่วาบองนในศึกษาดีๆตาตยึกเสื้อนี่ข้าจะว่ายูทีปากซองปากซองตัวเองก็เลยส่วนอีเม่วาแม่ไปขไปี่รถลินปะสิาพาไปลินน้ำตกตาใกล้ๆนี่นะแถวปากซองนี่นะ แม่ก็เลยว่าเออไปก็ไปพากันแต,งต่งโตแบบสบายๆคิดว่าฟิวตาดเาดานื้อตัดฟ้านแต่ไม่เลยจ้าการเดินทางของสองกับอีเม่เนี่ยอยากบอกได้ว่าเกือบจะซองหกกิโลได้พี่น้องเด้ <c oughs> อเพรานะว่าสหอหน่ะออกมาตั้งแต่เมือ่องคงเซดนไปหอดปากเซกใส่ระยะเวลาการเดินทางประมาณ64กิโลเมตรเนาะการเดินทางกันหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินทางไปต่อที่เมือ,องปากซองอีก่าสิบลักแล้วเดินทางออกไปต่อที่บ้านขยึกนี่ะ หาี4ลักอีกพี่น้องเลยไก่ตัดขู่ไปอีกซิปลายลักพุ่นเด้อส่วนนี้อีกดอกโบตองทางทางกันงามงาม,งามพี่น้องเลยแล้วก็ขี่รถมาหอนแล้วบบานเตยหยิกเสือเลาก็ไปทานทางกับสาวบานแถวนั้นเนาะเพราะว่ามันจะมีปลายเขาปลายเน้นหยดอกไปทีทางโค้งลงขอยอัตปือเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องสังเกตเบงความือมันจะมีปลายหน่อยๆแล้วก็เลี้ยวเขาแล้วขี่เข้าไปอีกประมาณ้านาะที่พี่น้องแต่ว่าระยะทางมันประมาณหลายกิโลเมตรเท่านั้นแหละ แต่ทางมันหน่ยน่อยเป็นผู้เพราะว่าน้ำตกนี่มันอยู่ในหอมผู้พี่น้องเขาไปก็จะเจอหมู่บาโนะพี่น้องนอและก็สังเกตเบืองสายมือมันจะมีป้ายบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ตาดขยึกเสือคาระเบะไทยหุบม้เนื่องเขามากก็จะเป็นฟิวรีสอร์ทและก็ซิมี่พนักงานเขาอยู่ในฐานอพาลงไปเป็นไกด์วสันลงไปกับเขาก็จ่ายคนละส0 0 0 0พกีบเด้อค่ะเพิ่นพาลงไป โอ้โหลงมาหอดบรรยากาศกับสิประมาณนีเดอร์เบิ่งเอาเองสัมผัสเอาเองนะจ๊ะแต่บอกได้เลยว่าอีตนอีแม่ขนาดย่างขึ้นคอยลงผู้โอ้โหฉันไม่น่า่วนเธอมาเลยแม่แต่ว่าแม่ว่าเออวิวที่ใดมันก็นงามอยู่ได้ลูกเออเที่ยวนาสิผ้าไปตัดขมืดเบิง่ง